สวัสดีครับ ตอนนี้เรื่องราวต่างๆ เรารับรู้มากขึ้นจากสื่อมากมายบนโลกใบนี้ เพราะเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น เข้าถึงข่าวสารได้มากขึ้น หลายคนจึงรู้สึกว่ามันดูวุ่นวายกว่าแต่ก่อน ทำไมแต่ก่อนมันดูสงบกว่านี้ จริงๆแต่ก่อนมันก็ไม่สงบเท่าไหร่ แต่ว่าเราไม่ได้รับข่าวสารเท่านั้นเอง ตอนนี้เรื่องราวทุกมุมโลกเรารับรู้ เวเนซุเอลา อิสราเอล อิหร่าน รัสเซีย ยูเครน มันดูรุนแรงวุ่นวายปวดหัว สมัยก่อนกบฏไทผิง ปฏิวัติชิงไห่ สงครามปราบฮ่อ กบฏยังเติร์ก เมษาฮาวาย ปราบคอมมิวนิสต์เขาคอ ประชาชนแทบไม่ได้รับรู้ เพราะยังเข้าไม่ถึงข่าวสาร ไม่มีรายงานสารข่าวเหมือนกับทุกวันนี้ หลายคนเลยรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันสงบ จริงๆแล้วไม่ใช่ โดยเฉพาะเรื่องราวของไทยและเพื่อนบ้าน ยิ่งช่วงต่อต้านคอมมิวนิสต์ เรียกว่าชุลมุน อีรุงตุงนัง เกี่ยวดองหนองยุ่ง ยิ่งกว่าตะข่ายดักปลาพันกับแห แล้วให้ลิงมาแก้ แล้วลิงตัวนั้นก็อายุเยอะแล้ว สายตาผ้ามัว หลงหลงลืมลืม ลุกยืนแทบไม่ไหว ลงบันไดต้องระวัง ฟังเสียงไม่ได้ยิน รินน้ำกินเองก็ไม่ได้ มันยุ่งเหยิงมากกว่าที่เราคิด ปัญหาชายแดนไทยมีรอบบ้าน มาเลเซียก็มี แต่ตกลงกันได้ แลกดินแดนกันก็เงียบไป ชายแดนตะวันตกก็มี มันมีแม่น้ำธรรมชาติเป็นแนว รวมถึงเทือกเขาที่ชัดเจน มันก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ มีบ้างเล็กน้อย และด้วยกะเหรี่ยงใกล้ชิดกับไทยพอสมควร มันก็ไม่ถึงขั้นซีเรียส ภาคเหนือก็มีปัญหา ยังไม่ได้แบ่งกันในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะเขตว้าแดง ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของขุนสา มันก็ตกลงกันยังไม่ได้ ก็มีการคุยกันไป ตึงกำลังกัน ลาดตระเวนร่วม ระมัดระวังกัน มันเป็นเส้นสัญลักษณ์ ไม่ใช่เขตเศรษฐกิจ ก็ประคับประคองสถานการณ์ไว้ ชายแดนลาวก็เคยมีปัญหาบ้านร่มเกล้า แล้วก็จัดกันไปรอบหนึ่งแล้ว รบไม่จบต้องเจรจา ปัจจุบันพื้นที่พิพาทตรงนั้น ก็มีข่าวว่าปล่อยไว้ ไม่มีใครเข้าไปใช้ประโยชน์ และไม่มีใครไปทวงคืน มันก็เงียบ ถามว่ามันคุ้มกับที่เสียทหารไปเยอะแยะไหม มันอยู่ที่มุมมอง ถ้านับเป็นมูลค่ามันก็ไม่โอเค แต่ถ้านับเป็นหน้าที่ ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ มันก็พอเข้าใจได้ ส่วนชายแดนเขมรมันซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด มันซับซ้อนมาตั้งแต่แบ่งกันกับฝรั่งเศส มาซับซ้อนเพิ่มขึ้น ตอนช่วงต้านคอมมิวนิสต์ เขมรแดง เขมรสีฝ่าย สลายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ย้ายหลักเขต เฉดหัวออก บอกไปนอน สั่งสอนเวียดนาม วุ่นวายกว่าทุกด้าน และมันยิ่งมาซับซ้อนซ่อนเงื่อน แดนเถื่อน เพื่อนรัก ฟูมฟักมิตรภาพ เปิดคาสิโนตลอดแนว มันอีรุงตุงนางเพิ่มขึ้น เหมือนมีตะข่ายสิบหลัง มาพันกับแหสิบปาก แล้วให้ลิงแก่ตัวเดิมมาแก้ และที่แน่ๆ ลิงตัวนั้นมันแก่มากขึ้น การปะทะระหว่างไทยกับเขมร ฮุนเซนคิดว่าพอหอมปากหอมคอ แล้วขอเอาเรื่องไปฟ้อง ยู เอ็น เขียนไทยไปศาลโลก ปรากฏว่าฮุนเซนผิดหวัง ยู เอ็น ไม่รับเรื่อง เพราะมี mou44 ให้มาคุยกันเอง หลังจากนั้นมีความพยายามรณรงค์ให้มีการยกเลิก mou44 แบบโหมกระแสจากฝั่งไทย มันก็ยังงงๆกับชีวิต แต่ว่าหลังจากเลือกตั้งเสร็จ ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึง mou44 เท่าไหร่ เหมือนจบภารกิจ แต่ว่ามีการพูดถึงการยกเลิก mou44 แทน มันพอจะเยียวยาจิตใจได้ไหม อย่างน้อยก็ลดกระแสลงได้ สร้างความนิยมไว้ก่อน ยื้อเวลาออกไป อย่างน้อยก็สักระยะ มันขึ้นอยู่กับสื่อกับนักเคลื่อนไหว ว่าจะพอใจเอาเรื่องยกเลิก mou44 มาพูดหรือไม่ ในขณะที่การเมืองไทยขยับมาแบบนี้ ฝ่ายเขมรก็มีการขยับเตรียมเกมสู้ เพราะการต่อสู้ต่อจากนี้คือการสู้บนโต๊ะเจรจา ซึ่งต่างคนต่างหาพันธมิตรเข้ามาช่วย มันเป็นเกมนานาชาติ ในขณะที่เขมรเข้าหาคนนั้นคนนี้เพื่อมาสนับสนุนต่อรอง แต่ว่าดูเหมือนไทยพอใจที่จะพึ่งพาจีน ผลักมิตรคนอื่นไปอยู่ข้างเขมรหมด หันมามองจีน เอาจริงไทยก็พึ่งพาจีนไม่ได้ขนาดนั้น ในขณะที่เรารบกันเองก่อนเลือกตั้ง ฝั่งเขมรเดินเกม เข้าหาฝรั่งเศส เข้าหาอเมริกา เพื่อขอต่อสู้ในชั้นศาล ประเมินสถานการณ์รองรับสนับสนุน แต่ว่าดูเหมือนฝ่ายไทย ยังอยู่กับวาทะ จะยึดพนมเปญ จะรบให้จบ ล้อมรั้ว เอาออกจากหัวไม่ได้ หลายคนยังคิดว่าการบุกยึด การเอาเป็นเมืองขึ้น เอาเป็นประเทศราชส่งบรรณาการ มันยังทำได้อยู่ในพศนี้ เหมือนสมัยอโยธยาศรีรามนคร บุกทุบเมืองพระนครละแวก ฝั่งเขมรก็ขยับหลังไทยเลือกตั้งเสร็จ แอดมินเคยอธิบายไว้ว่าการบุกยึดพนมเปญมันไม่ง่ายขนาดนั้นในความเป็นจริง ต้องดูพันธมิตรของเขมรด้วย กรณีเขมรปะทะไทยตามแนวชายแดน เหมือนไม่มีใครมาช่วย เพราะว่าเป็นความขัดแย้งในระดับท้องถิ่นตามแนวชายแดน แต่ถ้ามีการบุกเข้าไปในเขตของกัมพูชา ถือว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตย คนแรกที่ออกตัวช่วยเขมรก็คือประเทศจีน พูดแบบชัดๆ แอดมินเคยเล่าว่าเขมรลาวเวียดนามมีความสัมพันธ์ที่ดี จากการร่วมกันต่อสู้กับฝรั่งเศส มีข่าวว่ามีสัญญาช่วยรบ หากว่าใครถูกรุกราน เหมือนเป็นพี่น้องร่วมสาบาน กรณีที่กลุ่มกองกำลังบุกโจมตีฐานทหารลาวในแขวงบ่อแก้ว เมื่อไม่นานมานี้ ก็มีข่าวว่าเวียดนามส่งรบพิเศษไปช่วยลาว กรณีเขมรปะทะไทย อันนี้ไม่รู้ ล่าสุดเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งเวียดนามและผู้นำลาว เดินทางเยือนกัมพูชา มันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เขาเป็นพี่น้องกัน กระชับสัมพันธ์ในช่วงนี้ ก่อนหน้านี้ไม่มา มันก็ชัดเจนขึ้น โดยประกาศจะร่วมมือกันด้านกลาโหม ความมั่นคงและเศรษฐกิจ ตั้งเป้าการค้า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ เชื่อมเศรษฐกิจ สาม ประเทศ เรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดน และพลังงาน มันเหมือนความร่วมมือกันธรรมดาทั่วไป แต่ว่ามีนัยยะสำคัญเป็นการเข้ามาอุ้มกัมพูชาทั้งเศรษฐกิจการทหาร ก่อนหน้านี้มีนักวิเคราะห์บอกว่าถ้าไทยปิดด่านเขมรจะล่มสลายในสองปี เอาจริงสินค้าก็ยังส่งไปเขมรอยู่ ดูท่าจะไม่ล่มง่ายๆแบบนี้ คำถามว่าถ้าไทยบุกเขมรยึดพนมเปญ ลาว เวียดนามจะช่วยเขมรไหม มาแบบนี้ชัดเจนช่วยแน่ แค่ไหนเท่านั้นเอง ถ้าใครจำได้ ก่อนที่ไทยจะปะทะเขมร ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทย ก็ไปเยือนเวียดนามและลาว แน่นอนมีคุยเรื่องเขมรอยู่แล้ว ลาวเวียดนามมาเยือนเขมรแบบนี้ ถือว่าเลือกข้างไหม มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น เขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่แล้ว สรุปมาแบบนี้ลาวเวียดนามอยู่ข้างเขมรมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งอยู่ แค่จะร่วมมือกันมากขึ้น อุ้มเขมรให้พ้นวิกฤต ส่วนเรื่องการทหารมีความช่วยเหลืออยู่แล้ว แค่จีนช่วยเขมรมากกว่าเท่านั้นเอง การแสดงออกแบบนี้เราต้องคิด ไปไปมามาไทยมีพันธมิตรน้อยกว่าเขมร จะมุทะลุไม่ได้ ให้เราลืมบุกยึดพนมเปญไปได้เลย เอาตามจริง ไทยต้องมาสู้เรื่องพื้นที่ตามแนวชายแดนเท่านั้น สู้แบบรอบคอบ อย่าให้เป็นการสูญเปล่า ให้กำลังใจผู้เกี่ยวข้องทุกคน ตอนนี้ข้างหลังของเราเห็นชัดๆ มีแค่พม่าเท่านั้น ต้องหาพันธมิตรเพิ่ม อิหร่านคงมาช่วยอะไรเราไม่ได้ ตอนนี้ไทยต้องเข้าหาฟิลิปปินส์ซึ่งรับตำแหน่งประธานอาเซียนแทนที่ประเทศมาเลเซีย ต้องใช้กลไกตามกฎหมายที่มีอยู่ สู้ตามกระบวนการ ครั้งที่แล้วมาเลเซียถูกมองว่าเอียงไปทางเขมรเยอะ ลองดูฟิลิปปินส์ว่าจะเป็นอย่างไร นี่คือความจริงที่เราต้องรู้ การต่อสู้ยังอีกนาน ต้องสู้ตามกติกา และต้องรู้กติกาด้วย แล้วเราจะชนะนะครับ